เนาะมื้อนี้จะมาเฮ็ดอันนี้เนาะ ที่อัน เฮ็ดเบ้าที่ลองการง่าอันอาโวคาโดเนาะ กิจการก้าง่าอาโวคาโดแล้วก็ง่าบักนาวเนาะจะจะจะเฮ็ดแบบนี้เด้อจะเฮ็ดแบบนี้ของข้อยนะเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเนาะให้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเลย นี่เฮาจะเฮ็ดเป็นแบบนี้ เฮาจะเฮ็ดแบบนี้เด้อ เฮาจะเฮ็ดเป็นเบ้าแล้วเฮาจะเอาไปใส่ นี่เฮาจะเอาไปเบิ่งให้เฮาโตที่เฮาการเนาะ เฮาจะเอาไปเบิ่งเฮาโตเฮาการ อันนี้คือเฮาการเฮาลองการง่าอะโวคาโดเบิ่งเฮาอยากได้พันธุ์ใดเฮาก็เฮ็ดเนาะ เบิ่งแบบบ้านๆอันนี้ลองเด้อ อันนี้ลองเบิ่งเนาะง่าอะโวคาโดจะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แต่ว่าเบี้ยบักนาวอีหยังนี่ค่อยเฮ็ดถือว่าสำเร็จแล้วแบบบ้านๆถือว่าสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเบี้ยบักนาวเนาะ เฮาสิพาย่างมาเบิ่งเบี้ยบักนาว เฮาเฮาการง่าบักนาวเฮาเฮ็ดมาสามปีสี่ปีถือว่าได้หลาย เบิ่งสิพาเพื่อนๆย่างมาเบิ่งต้นบักนาว นี่ อันต้นบักนาวเขาก็การเนาะ อันนี้กล้ารับประกันว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่ อันนี้เขาการไว้เอาโดนเห็นบ่ มันจะมีเห็นหากเนาะ เพิ่นเพิ่นจะเห็นหากบ่ เห็นบ่ นี่จะมีหากออกเบิดแล้ว จะมีหากออก มีหากออกเบิดแล้ว เบี้ยบักนาวนี่กล้ารับประกันว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเบี้ยอะโวคาโดเขาจะลองปีนี้เนาะเขาลองปีนี้โอเค โอเค ลองเบิ่ง แล้วจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะต่อไปอีก